สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่น้อยสิเฮ็ด หนวดปลาหมึกผัดพริกกระเทียมนะคะบ่มีหยังหลายใส่น้ำมันลงไปนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอมนะคะ หนวดปลาหมึกผัด พริกกระเทียมนะคะ เมนูง่ายๆสิเฮ็ดราดข้าวนะคะ ผักบ่ทันได้มีในบ้านเนาะค่ะก็กิน ไปก่อนบ่ทันได้ไปตลาดนะคะบ่ทันได้ไปซื้อของเลยหลังจากกลับมาจากเที่ยวเนาะค่ะก็เลยเฮ็ดเมนูง่ายๆกินไปก่อน มื้อนี้ว่าสิออกไปซื้อยังเมืองก่อนจั่งใดก็ เจ็บคอนำเนาะค่ะบ่สบาย ผัดกระเทียมให้เหลืองเลยนะคะ เพื่อความหอมนะคะ พอกระเทียมเขาเริ่มเหลืองนะคะ เทคนิคนิดนึงก็คือใส่เกลือลงไปนะคะ เพื่อให้กระเทียมกรอบนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึง จากนั้นก็ใส่ปลาหมึกลงไปเลยค่ะ หนวดปลาหมึกที่เฮ็ดไว้นะคะ ปลาหมึกนี่บ่ต้องผัดโดนนะคะ เพราะว่าผัดโดนมันจะแข็งนะคะ มันจะเหนียวบ่น่ากินนะคะ ต้องไฟร้อนๆนะคะ ใส่พริกลงไปเลยค่ะ ผงชูรสนะคะ น้ำตาลค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ ซอสหอยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ อร่อยมันเดือดๆนะคะทีนี้ พอเดือดเสร็จเราก็ปิดไฟได้เลยนะคะ นี่หน่อยก็จะใส่เป็น หัวหอมลงไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าบ่มีผักหลายนะคะ ใส่ประมาณนี้ก็โอเคแล้วค่ะสำหรับผัดนะคะ รอมันเดือดเราก็จะปิดไฟนะคะ เพราะว่าปลาหมึกผัดนานจะบ่แซ่บนะคะ มันจะ เหนียวนะคะ แต่ข้อสำคัญก็คือเทคนิคก็คือต้องไฟร้อนๆนะคะ ถ้าไฟบ่ร้อนแม่น้อยบ่แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าเสียความรู้สึกในการกินนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะตักใส่จานให้เบิ่งนะคะ อันนี้ก็คือหน้าตาของหนวดปลาหมึกผัดพริกกระเทียมเนาะค่ะ หน้าตาน่ากินบ่คะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะจ๊ะ แล้วเราก็จะมาชิมกันเลยนะคะ ว่าผัดหนวดปลาหมึกเขาเป็นจังไดนะคะ ผัดหนวดปลาหมึกพริกคือพริกกระเทียมนะคะ เพราะว่า เอาง่ายๆค่ะ ฮ้อนพี่น้อง แซ่บ รสชาติจัดจ้าน ออกเค็มนิดนึงนะคะ อีกคำนึงค่ะ ฮ้อนเนาะค่ะ ที่มันฮ้อนหลายเพราะว่ามันเป็นข้าวเพิ่งหุงสุกใหม่ๆ กับผัดเสร็จใหม่ๆ เนาะค่ะ ใจก็อยากกินฮ้อนๆ เพราะว่ามันจะสบายคอนะคะ อีกคำหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีคลิปเฮ็ดกับข้าวกับคลิปท่องเที่ยวนะคะ เพราะอยากแนะนำสถานที่ ซึ่งโดยเฉพาะสถานที่ของเสด็จพ่อ ร.5 นะคะ อยากให้เบิ่งกันค่ะ เพราะว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะคะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ